นี่สิ เข้าปั่นเลย นับรอบด้วย ได้กี่รอบ หนึ่ง โอ้ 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 เอา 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 ขาเพิ่นสเต็ปดีขนาดเลย เอา หนูได้กี่ปีแล้วคะ ข้าวใหม่ ฮะ 4 ขวบแล้วค่ะ บอก FC ดิ 4 ขวบเดือนนี้ค่ะ ถีบจักรยานเป็นแล้วค่ะ โอ้ สปีด สปีด นางสปีด เอา ออกแรง แรงนิดนึง ยังขึ้นไม่ได้ ต้องกินนมเยอะๆ ก่อน สปีดอีก ฮะ อ๋อเหรอ เอา อีกอัน ไม่ถึง ขายังไม่ถึง ขาไม่ถึง <laughs> ยังไม่ได้เด้อ เออ ไม่ต้องขึ้นเลยนะ ปั่นงั้นก่อน แข็งไปไหม <laughs> มันไม่นิ่มเลยอะ ไม่เหมือนคันเนี้ย อ๋อ หมุนนั่นเหรอ เอาขึ้นใหม่ดิ ได้ไหม ไม่ได้ เออ ห่าน ไม่ได้แล้วมัน โอเค แค่นี้ก็ได้ เอา บายบาย FC ก่อน ยกมือไหว้ ขอบคุณ FC ก่อน นะ ขอบคุณ FC ก่อน ขอบคุณค่ะ ช่วยติดตามหน่อยนะคะ บ้านน้องข้าวใหม่ อ่ะ บอกแฟนคลับดิ เข้าไปในช่อง YouTube บอกว่าบ้านน้องข้าวใหม่ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับ